สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย จะเป็นการพับแบบดอกคุณนายตื่นสายค่ะ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดพับเหรียญนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์และก็วิธีการทำค่ะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาจะใช้ขนาด 12 มิลหรือว่าเบอร์ 2 เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ตามสะดวก แล้วก็ริบบิ้นนะคะหนึ่งฝั่งจะมีลวดลายแบบนี้และอีกหนึ่งฝั่งก็จะเป็นสีพื้นค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลย ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 22 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้ามาให้ได้ระยะ 9 เซนติเมตร แล้วกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่ 1 ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 ทางด้านขวานำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นำมาคล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ ต่อไปนะคะเพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน เราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน สุดท้าย ซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 เสร็จแล้วดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น มุมที่ 1 นะคะ หรือว่าเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ขวา สอดไปทางด้านซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมที่1มุมที่1นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว แล้วพลิกแนวเส้นหงายขึ้นไปฝั่งตรงข้าม แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นการสอดจากด้านในออกไปด้านนอก ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับจัดระยะมุมกลีบให้ได้ตามความต้องการแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาเหมือนเดิมทำแบบเดียวกันค่ะ โดยการจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว และพลิกแนวเส้นหงายขึ้นไปฝั่งตรงข้าม แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบนเช่นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้ตามความต้องการ จบเส้นที่2ต่อไปเริ่มเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นด้านบนฝั่งขวาเหมือนเดิมก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ จบเส้นที่3ต่อไปเริ่มเส้นที่4หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ จะระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งเพื่อความสวยงาม และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เราจะใช้ในส่วนของเส้นริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นในการสอด เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน สุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับทุกมุมค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากมุมไหนก่อน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดกันนะคะ เมื่อตัดปลายเส้นตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ